ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้อยนามา ซื้อก่อนนะคะกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองนะคะร้านชื่อ Sanoya นะคะ อาจจะลูกค้านะคะรู้จักมาก่อนแล้วนะคะ แนะนำอีกครั้งนึงนะคะ ทีนี้ก็จะที่สถานีรถไฟ เจ อาร์ นะคะ Otsuka นะคะ Otsuka Station นะคะ ออกจากประตูทิศเหนือนะคะ แล้วออกมาแป๊บนึงก็จะเห็นสตาร์บัคนะคะ เดินไปนิดนึงนะคะ เห็นสตาร์บัคแล้วก็จะร้านก็อยู่ใกล้ๆนี้นะคะร้านไพ่สีชมพูนะคะ เดี๋ยวไปกับน้อยนานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้อยนามาถึงหน้าร้าน Sanoya นะคะ ทีนี้ก็จะมีหลายสาขานะคะ ถ้าร้าน Sanoya ข้างในนะคะ ก็จะปิดวันอาทิตย์ แต่ว่าเฉพาะร้านนี้นะคะ ไม่มีวันหยุดนอกจากปีใหม่นะคะ ก็ลูกค้านะคะอย่ามาปีใหม่นะคะ อยากได้กระเป๋าก็ไม่เจอนะคะ แล้วร้านนี้นะคะ เปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้อยนาอยู่กับกลุ่มลุยวิตตอนนะคะ ก็น้อยนาก็จะแนะนำสินค้าแล้วก็ราคาด้วยนะคะ ไปแรกก่อนนะคะ ไปสีชมพูนี้เวลาลูกค้ามานะคะดู ป้ายนี้นะคะ แล้วก็ก็จะมีสองราคาราคาสีแดงกับราคาสีดำนะคะ ราคาสีแดงก็จะเป็นรวมภาษีนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะมาซื้อก็จะดูราคาตามสีดำนะคะ สมมติว่าใบนี้ก็จะเป็น สี่หมื่นเยนนะคะ แล้วรุ่นนี้คือทนนี้ไม่ทำแล้วนะคะ สีนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็ถ้าท่านอยากได้ก็มาซื้อที่นี่นะคะ แล้วก็ค่าสำหรับสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Arena บี บี นะคะ แล้วราคาก็จะหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเยนนะคะ แล้วใบต่อไป นี้สีสวยนะคะ อันนี้สีมารุจินะคะ ใบใหญ่นะคะ นี้ราคาดูราคาสีดำนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเยนนะคะ นี่นะคะ ก็ใบต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็น ที่ ยักได้นะคะ ชื่อโซโหนะคะ ราคาแปดหมื่นสองพันเยนนะคะ ไปต่อไป ใบใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุยดามิเอนะคะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน เยนนะคะ รุ่นต่อไปก็จะเป็นแบบนี้สำหรับผู้ใช้นะคะ เวลาทำงานก็ใส่เอกสารได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น เยนนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ที่คนไทยชอบนะคะสปีดี้แต่ใบใหญ่สีแดงสวยนะคะ อันนี้ราคา ห้าหมื่น เยนนะคะ แล้วขออนุญาตนะคะ น้อยนาจะแนะนำถ้าท่านไหนนะคะ ไม่ค่อยมีงบประมาณแต่อยากได้ลุยนะคะ ก็จะแนะนำใบนี้ที่คนไทยชอบสปีดี้นะคะ ใบเล็กน่ารักนะคะ อันนี้สภาพดีมากนะคะ แต่ว่าราคาแค่ เจ็ดหมื่น เยนเท่านั้นนะคะ มาที่นี่นะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็น้อยนาแนะนำอ่ากรุ๊ปกุชชี่นะคะ ต่อไปก็ใบนี้นะคะ เป็นสีชมพูสวยไหมคะ อันนี้เรียกว่า two way นะคะ ใส่ถือก็ได้หรือว่าเป็นสะพายก็ได้นะคะ อันนี้ราคา หกหมื่นสามพัน เยนนะคะ แล้วใบเล็กนี้ อันนี้เรียกว่าเป็น waist bag นะคะ ก็จะ ใส่เอวได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา สี่หมื่น เยนนะคะ แล้วต่อไปอันนี้สวยมากสีชมพูอีกสีแบบนึงนะคะ อันนี้เรียกว่าบอสตันนะคะ กุชชี่บอสตันนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นสามพัน เยนนะคะ แล้วใบต่อไปเป็นสีแดงสวยไหมคะ อันนี้เรียกว่า chain shoulder ก็จะเป็นทีนี้นะคะ โซ่นะคะ ราคาก็จะเป็น ห้าหมื่นห้าพัน เยนนะคะ ต่อไปนะคะ ใบนี้ชื่อว่าซูกิโทโตซูกิโทโตนะคะ ราคา ห้าหมื่น เยนนะคะ สวยนะคะ แล้วใบสุดท้ายก็จะเป็น แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เรียก two way นะคะ เหมือนกับใบแรกนะคะ ถือก็ได้หรือสะพายก็ได้นะคะ ราคา หกหมื่นห้าพัน เยนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ น้อยนาแนะนำกลุ่ม Prada นะคะ สีสวยไหมคะ ก็จะแนะนำทีละใบนะคะ ใบสีส้มนะคะ ชื่อไนลอนโตโตนะคะ เป็นสีส้มนะคะ อันนี้ราคา ห้าหมื่น เยนนะคะ สวยมากนะคะ ต่อไปสีชมพูอ่อนนะคะอันนี้ อันนี้ก็เรียกว่า two way นะคะ ที่ถือก็ได้หรือว่าสะพายก็ได้นะคะ ใช้ได้สองแบบนะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น เยนนะคะ ใบต่อไปก็จะสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดนิมโทโต้นะคะ ก็จะเป็นผ้าหยินนะคะ ราคาก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน เยนนะคะ สวยดีนะคะ นี่ก็สะพายได้ด้วยนะคะ แล้วแนะนำสองใบนี้นะคะ สีชมพูกับมีสีโอโร่นะคะ อันนี้ใบเดียวกันนะคะ แต่คนละสีนะคะ ราคาก็คนละแบบนะคะ ถ้าสีโอโร่อันนี้เรียกว่ามินิคานาพะโทโตะนะคะ ชื่อคานาปะแต่ใส่มินินะคะ ใส่เล็กนะคะ อันนี้ราคา เก้าหมื่น เยน แล้วสีชมพูนี้ ก็ราคา หกหมื่นสามพัน เยนนะคะ ส่วนสีสวยนะคะ ใบสุดท้ายก็จะเป็นใบสีขาวนะคะ อันนี้ก็เรียกโทโตะนะคะ โทโตะแปลว่ากระเป๋าถือนะคะ ราคาก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เยนนะคะ ค่ะชุดต่อไปนะคะก็นักท่องเที่ยวไทยก็ชอบนะคะ แบรนด์เนมก็จะเป็น Coach นะคะ น้อยนาจะแนะนำทีละใบนะคะ อันนี้ชื่อว่าเป็นลายนะคะ Signature นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าโทโตะที่กระเป๋าที่ถือสไปนี้ได้นะคะ ราคาเป็น สองหมื่นสองพัน เยนนะคะ แล้วใบนี้เขาเรียกว่าเป็น hand นะคะ hand นะคะ โอ้ขอโทษค่ะ เป็นถือได้นะคะถือแบบแบบนี้นะคะ ราคา สองหมื่นสองพัน เยนนะคะ ใบต่อไปอันนี้ก็ลายเป็น signature นะคะ ใบใหญ่นะคะ อันนี้ราคาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน เยนนะคะ ใบต่อไปก็จะเป็นสีชมพูน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายก้านนะคะ ราคานะคะ สองหมื่น เยนนะคะ สวยดีนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ สีขาวนะคะ อันนี้ก็เรียกว่ากระเป๋าถือนะคะ อันนี้ ราคาก็จะ สองหมื่นสี่พัน เยนนะคะ ใบต่อไปสีน้ำตาลนะคะ ราคา สามหมื่น เยนนะคะ สามหมื่น เยน แล้วก็อีกสองใบนะคะ ใบนี้ก่อน ใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่สะพานก้านนะคะ ใบเล็กน่ารักนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนนะคะ ใบสุดท้ายก็น่ารักสีชมพูนะคะลาย signature เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็จะสไปรันนะคะ สไปรันนะคะ ราคา สามหมื่น เยนค่ะ ค่ะชุดต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ็ม ซี เอ็ม นะคะ อันนี้มาจากแบรนด์เนมจากเยอรมันนะคะกำลังฮิตสาวๆไทยนะคะ ก็จะน้อยนาแนะนำว่ามีใบราคาอะไรบ้างนะคะ ใบใหญ่นี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะใบสไปรันนะคะ แล้วก็มีหมุด สวยๆนะคะอันนี้หมุดเงินใช่ไหมคะหมุดขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา เจ็ดหมื่นสี่พัน เยนนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ แล้วอีกสองใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายหลานเหมือนกันนะคะ สีดำก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา เจ็ดหมื่นสี่พัน เยนเหมือนกันนะคะ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะใบต่อไปนะคะใบสีน้ำตาลนะคะสะพายหลานเหมือนกันนะคะ อันนี้ราคา เจ็ดหมื่น เยนนะคะ เจ็ดหมื่น ต่อไปก็จะเป็นใบเล็กก่อนนะคะ ใบเล็กอันนี้ก็กระเป๋าสะพายหลานนะคะ ราคา หกหมื่นแปดพัน เยนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเล็กกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ น้ำตาลอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็ราคา เจ็ดหมื่น เยนนะคะ แล้วก็กระเป๋าเล็กๆสองอัน อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะกระเป๋าที่สะพายค่านะคะ สีน้ำตาลนะคะ ก็ราคา ห้าหมื่น เยนนะคะ สีดำก็ ห้าหมื่น เหมือนกันนะคะ สองใบนี้นะคะ ใบต่อไปก็จะเป็นขาวดำนะคะ ใบนี้ ราคา เจ็ดหมื่น นะคะ เจ็ดหมื่น เยนค่ะ ใบสุดท้ายก็จะเป็นสีชมพูนะคะ น่ารักมาก อันนี้ก็ราคา หกหมื่น เยนนะคะ สวยมากนะคะ ค่ะชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นแบรนด์เนม Chanel นะคะ มีลายใบแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ ก็น้อยนาก็จะแนะนำทีละใบนะคะ แล้วที่กระเป๋าอยู่ข้างหลังนะคะนี้ก็จะใช้ เรียกว่าผ้าคาเบียนะคะ ก็ใช้ทอนละกันนะคะแข็งแรงนะคะ ใบสีดำนะคะ ราคา อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น เยนนะคะ ใบสีชมพูนะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นอ่าสี่แสนสองหมื่น สี่แสนสองหมื่น เยนนะคะ สีขาวก็สวยนะคะ อันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น เยนนะคะ ใบนี้ก็สวยมาก ใบต่อไป อันนี้ก็ Chanel Caviar นะคะ สองแสนสามหมื่น เยนนะคะ สองแสนสามหมื่น เยน ใบเล็กก่อนนะคะ ใบเล็กๆสีชมพู นี้น่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไปหลานได้นะคะ อันนี้ก็ราคา สองแสนหกหมื่น เยนนะคะ ใบนี้ก็น่ารักนะคะ สีดำแล้วก็สีชมพูนะคะสำหรับสาวๆวัยรุ่นสวยนะคะ อันนี้ก็ สองแสนเจ็ดหมื่น เยนนะคะ ใบต่อไปนะคะ นี้ ใบนี้ก็สวยนะคะ ราคา แสนหกหมื่นเยนนะคะ อันนี้ก็ถือได้ด้วยแล้วก็สะพายหลังได้นะคะ กระเป๋าสีแดงก็เหมือนกันนะคะ ถือได้แล้วก็สะพาย สะพายได้ด้วยนะคะนี้สองแสนนะคะสองแสนเยน อันนี้กำลังคิดกันนะคะ กระเป๋าสีดำนะคะ เรียกว่า chain wallet นะคะ ก็สะพายก้านได้นะคะ แล้วก็ถือได้ด้วยนะคะ ราคาแสนเจ็ดหมื่นเยนนะคะ อย่าลืมใบนี้ด้วยนะคะ ใบสีดำนะคะใช้ดี อันนี้ก็จะเป็นสองแสนสามหมื่นเยนนะคะ สุดท้ายก็จะแนะนำสองใบนี้สีสวยมากนะคะ สีเหลืองกับสีส้มนะคะ สองใบนี้น่ารักไหมคะ อันนี้สีเหลืองนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเยน แล้วก็สีส้มนะคะ ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นเยนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะน้อยหน้าอยู่ในห้องแคบๆนะคะ ก็อย่าสงสัยนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ทีนี้ก็จะร้านที่ขายนาฬิกานะคะ นาฬิกาก็จะมีราคานะคะ ก็เลยเราเข้าในห้องแคบแล้วก็อยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะ ตัวโทตัวนะคะ คุยกันใกล้ชิดกันนะคะ ก็ทีนี้ก็จะน้อยหนาแนะนำ นาฬิกาโรเล็กกันนะคะคันแรกเป็นคู่ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ อันใหญ่ก็จะสำหรับผู้ชาย อันเล็กสำหรับผู้หญิงนะคะ ดูราคาด้วยค่ะ สำหรับผู้ชายก็ราคานะคะหกแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยเยนนะคะสำหรับผู้หญิง สี่แสนแปดหมื่นหกพันเยนนะคะ อันนี้ราคาสีแดงๆคือเป็นรวมภาษีนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เขียนว่าลดภาษีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้า นักท่องเที่ยวมานะคะ ก็จะเขาลดให้อีกแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ จากราคานี้นะคะ ต่อไปก็จะสำหรับนาฬิกาผู้หญิงนะคะ ที่เป็นสีเงินนะคะ ราคานะคะหกแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเยนนะคะ อันนี้รวมภาษีแล้วนะคะ ชื่อ Datejust นะคะ แล้วก็อีก ชุดนึงนะคะ ก็จะเป็นสีทอง อันนี้ก็ชื่อ Datejust เหมือนกันนะคะ อันนี้หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันเยนค่ะ นาฬิกาโรเล็กต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะชื่อว่า Daytona นะคะ ราคานะคะ สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเยนนะคะ อันนี้รวมภาษีนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้อยนาอยู่กับคุณกิกุจินะคะ ผู้บริหารร้าน Sanoya นะคะ อาจจะหลายๆคนนะคะ เคยเห็นหน้าคุณกิกุจิแล้วก็เลยน้อยนานะคะ วันนี้อยากให้ทักทายกับคุณกิกุจินะคะกิกุจิさんこんにちは。
こんにちは。
ぜひあのご覧タイのご覧の皆様に何かメッセージをお願いします。
はい。はい。はい。えー、こんにちは、菊池です。いつもタイの皆さん、お、あの、お買い物しに来てくださってどうもありがとうございます。えーとですね、今、Sanoyaは Otsuka で、えー、きゅう店舗、お店の方では商品数はにまん点近く、あの、商品数たくさん取り揃えてお待ちしております。毎日新入荷の商品たくさんありますので、ぜひまたお越しください。ご来店お待ちしてます。
คุณกิกุจิบอกว่านะคะ อยากให้นักท่องเที่ยวไทยนะคะ มาชมร้านนี้เยอะๆนะคะありがとうございます。
ありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
バイバイ。